สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ซิโก้เทพแห่งฮองอันยาลาย ผู้ปลุกผีลีกเวียดนาม เนื่องเพราะเกิดปรากฏการณ์ฟีเวอร์ด้วยผลงานและฝีมือของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง หลังพาทีมยักษ์หลับฮองอันยาลาย ที่เคยคว้าแชมป์วีลีกครั้งสุดท้ายเมื่อปี 2004 หรือเกือบ 20 ปีก่อน กลับมาเป็นทีมลุ้นแชมป์อีกครั้ง ล่าสุดในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา คือการเชือดทีมยักษ์ใหญ่แห่งแดนดาวทองฮานอย FC ที่อุดมไปด้วยนักเตะทีมชาติ 1-0 เป็นชัยชนะเกมที่ 8 จาก 10 นัด และเป็นชัยชนะ 6 นัดหลังสุด ยึดตำแหน่งจ่าฝูงเหนียวแน่น นาทีนี้ซิโก้คือเทพแห่งจังหวัดยาลายในเขตแดนกลางของเวียดนาม มีขนาดพื้นที่มากเป็นอันดับ 2 ของเวียดนาม ประชากรเกินล้านคนที่รักและพร้อมสนับสนุน สำหรับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ถือว่าไม่ใช่คนแปลกหน้าในถิ่นเวียดนาม โดยเฉพาะเมืองยาลาย เพราะเคยค้าแข้งนานถึง 5 ฤดูกาล ในช่วงปีพ.ศ. 2545 ถึง 2549 โดยลงสนามไป 75 นัด ยิงไป 102 ประตู พร้อมพาทีมคว้าแชมป์สูงสุด และดับเบิลแชมป์ 2 ฤดูกาลติด ในช่วงปีระหว่าง 2546 และ 2547 หรือในฤดูกาล 2003-2004 คือแชมป์วีลีกและแชมป์เวียดนามซูเปอร์คัพ ปลุกกระแสฟุตบอลอาชีพให้คึกคัก รวมถึงแฟนฟุตบอลชาวไทยได้รู้จักและติดตามเมื่อเกือบ 20 ปีก่อน หลังจากหมดสัญญาและคิดถึงบ้าน รวมถึงการห่างจากครอบครัวทำให้ซิโก้ต้องโบกมือลา นับจากนั้นมาฮองอันยาลายก็ไม่เคยประสบความสำเร็จอีกเลย สำหรับซิโก้นอกเหนือจากการทำงานที่ประสบความสำเร็จในฐานะนักเตะอาชีพที่เวียดนามแล้ว ผลงานในนามทีมชาติไทยก็โดดเด่น ทั้งการเป็นผู้เล่นและโค้ช โดยเฉพาะในฐานะโค้ชเคยเกิดกระแสบอลไทยฟีเวอร์ หลังซิโก้พาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซีเกม และคว้าแชมป์ซูซูกิคัพและพาทีมเข้ารอบ 12 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในปี 2018 อย่างไรก็ตามในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกถือว่าไม่ประสบความสำเร็จ เมื่อต้องไปปะทะกับยอดทีมระดับยักษ์ใหญ่ของเอเชีย โดยเก็บได้เพียง 1 แต้มจาก 7 นัดที่ลงสนาม ทำให้ซิโก้ประกาศลาออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทย หลังพาทีมไปพ่ายให้กับทีมชาติญี่ปุ่น 0-4 ในเดือนมีนาคม 2560 หลังวางมือทีมชาติในเดือนมิถุนาซิโก้กลับรับงานกุนซืออีกครั้งกับทีมการท่าเรือ FC แต่อยู่ได้เพียง 10 นัดก็ต้องลาออกเมื่อทำทีมชนะแค่ 1 เสมอ 3 และแพ้ไปถึง 6 จากนั้นซิโก้ก็ไม่ได้รับงานคุมทีมอีกเลย จนกระทั่งช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน 2563 หลังจากพักงานโค้ชนาน 3 ปี เจ้าตัวก็หวนกลับเข้ารับตำแหน่งเป็นเฮดโค้ชให้กับฮองอัญญาลาย ทีมเก่าในการค้าแข่งอาชีพที่เวียดนาม การกลับมาอีกครั้งของเขาเนื่องจากเพราะความสนิทสนมกับท่านประธานดวนเหงียนดิก สมัยเป็นผู้เล่นที่ชื่นชอบและยกย่องซิโก้จนถึงขั้นประกาศยกเลิกเสื้อหมายเลข 13 เพื่อเป็นเกียรติให้กับซิโก้มาแล้ว ประธานใหญ่ผู้เป็นทุกอย่างของฮองอัญญาลายเคยกล่าวกับสื่อเวียดนามถึงการดึงซิโก้กลับคืนสโมสรอีกครั้ง ว่าไม่ได้ตั้งเป้าหมายให้ซิโก้พาทีมเป็นแชมป์และแทบไม่ได้ตั้งเป้าหมายใดๆเลยสำหรับทีมในปีนี้ จุดประสงค์ในการเชิญซิโก้มาเพียงเพื่อตอบสนองความต้องการของสตาฟนักเตะรวมไปถึงแฟนบอลและเพื่อกระตุ้นบรรยากาศที่ดีภายในสโมสรให้กลับคืนมาอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม ผลงานของฮองอัญญาลายออกสตาร์ทใน 2 นัดแรกถือว่าไม่ดี เมื่อชนะ 1 แพ้ 1 รั้งอันดับ 9 จากจำนวน 14 ทีม ก่อนจะพักไปยาวเนื่องจากสถานการณ์โควิด และกลับมาสู้กันต่อในนัดที่ 3 ในการเปิดบ้านพบกับบิดิน FC ทีมอันดับ 6 ก่อนลูกทีมซิโก้ออกตัวดีนำ 2-0 ในช่วง 15 นาทีแรก ก่อนจบเกมชนะ 2-1 พาทีมรั้งอันดับ 6 โดยจ่าฝูงคือดานัง FC ซิโก้ทำงานด้วยค่าจ้างราวๆ 800,000 บาทต่อเดือน พาทีมฮองอัญญาลายขยับอันดับขึ้นอย่างเงียบๆ นับตั้งแต่พ่ายไซง่อน 0-1 ในนัดแรก ก็ไม่เคยพลาดท่าให้กับทีมใดอีกเลย กระทั่งเกมมาถึงนัดที่ 5 ซิโก้นำฮองอัญญาลายบุกถล่มเวทเทล FC แชมป์เก่าพังคาบ้าน 0-3 พร้อมพาฮองอัญญาลายขึ้นนำจ่าฝูงวีลีก 2021 เป็นครั้งแรก ด้วยผลงานแข่ง 5 นัด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 10 แต้ม และจากนั้นมาซิโก้พาทีมชนะรวม 6 นัดติดต่อกัน และเสียเพียงแค่ 3 ลูกในนัดเดียวที่พบกับนำดิน ในเกมชนะสุดมัน 4-3 หลังจากนำไปก่อนถึง 3-0 และมาได้จุดโทษเป็นประตูชัยจากเงียนคองเฟือง ถึงตอนนี้ฮองอัญญาลายยึดจ่าฝูงเหนียวแน่นหลังผ่านพ้น 10 นัด จากนี้ไปจะเหลือเพียง 3 นัดก็จะจบเลกแรก ก่อนช่วงโค้งสุดท้ายคือการเอา 6 อันดับแรกในวีลีกจากจำนวน 14 ทีมมาสู้กันต่อ โดยแต่ละทีมจะแข่งอีก 5 นัดเพื่อตัดสินแชมป์สำหรับเกมอีก 3 นัดที่เหลือในเลกแรก 28 เมษายนออกไปเยือนทันหวา ทีมอันดับ 7 2 พฤษภาคมเล่นในบ้านรับบีคาแมกบินเดียน ทีมอันดับ 5 ที่ยังมีลุ้น และปิดท้าย 9 พฤษภาด้วยการออกไปเยือนทันขวางนินทีมอันดับ 3 นาทีนี้ฮองอัญญาลายภายใต้การนำทัพของซิโก้ถือว่ามีโอกาสที่จะทวงบัลลังก์แชมป์อีกครั้ง นักเตะในทีมกำลังมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นตัวต่างชาติ คิมดองซูปากกันหลังแดนโสม วอชิงตันบันดาวจากบราซิล รวมไปถึงนักเตะทีมชาติเวียดนามอย่างเลืองซวนเชือง จอมทัพกัปตันทีม และเหงียนคองเฟือง ดาวยิงมหาเทพขวัญใจทัพดาวทอง ในขณะที่โค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองผู้เข้ามากอบกู้และสร้างความมั่นใจให้กับทีมรับการยกย่องให้เป็นโค้ชยอดเยี่ยมวีลีก 2021 ในเดือนมีนาคมล้วนเป็นตัวเสริมให้ทีมกลับมามีชีวิตชีวาและเชื่อมั่นในความสำเร็จตามความตั้งใจของท่านประธานดวนเหงียนดึก ปรัชญาในการทำทีมของซิโก้เขาประกาศไว้ว่าการกลับมาครั้งนี้จะสร้างเกมบอลสั้นที่สวยงามให้กับทีมเราเป็นคนเอเชียเล่นบอลยาวมันจะเหนื่อยหากเราสามารถคุมเกมและครองบอลได้เราจะส่งบอลให้เร็วและแม่นยำที่สุดเพื่อสร้างโอกาสในการคว้าชัย การกลับมาลุ้นแชมป์ในรอบนับ10 ปีของฮออัญญาลายปลุกความคลั่งไคล้ให้กับชาวจังหวัดยาลายกลับมาคึกคักอีกครั้ง เห็นได้ชัดจากเกมนัดล่าสุดแฟนฟุตบอลมาเฝ้ารอหน้าสนามเปลกูสเตเดียมบ้านของฮออัญญาลายตั้งแต่เช้าตู่เพื่อต่อคิวรอซื้อตั๋วเข้าชมเกมการแข่งขันระหว่างฮองอัญญาลายกับฮานอย FC ที่มีจำนวนจำกัดอยู่แค่ 10,000 ใบในความจุสนามที่ระบุไว้ 12,000 ที่นั่ง ในที่สุดตั๋วก็หมดลงอย่างรวดเร็วจากราคา 40,000 ดองหรือประมาณ 60 บาท ก็พุ่งเพิ่มเป็น 400,000 หรือ 10 เท่าของราคาจริง และทีมของซิโก้ก็ไม่ทำให้กองเชียร์ผิดหวังฮองอัญญาลายเอาชนะฮานอย FC ที่ไม่เคยเอาชนะได้ใน 3 ฤดูกาลหลังด้วยสกอร์ 1-0 นับจากนี้อีก 3 นัดในเลกแรกและอีก 5 นัดในรอบเก็บคะแนนล่าสุดแชมป์โค้งสุดท้าย เชื่อแน่ว่าหากแข่งขันที่สนามเปิดกูสเตเดียมจำนวน 10,000 ที่นั่งไม่เพียงพอต่อความต้องการของแฟนบอลฮองอัญญาลายอย่างแน่นอน และหากปิดฤดูกาลด้วยแชมป์แรกในรอบ 17 ปีของฮองอัญญาลายชื่อของซิโก้จะกลายเป็นประวัติศาสตร์อย่างไม่ต้องสงสัยในฐานะพาทีมเป็นแชมป์ได้ทั้งในฐานะผู้เล่นและโค้ช สิงห์เชียงรายต่อสัญญาบิลโรซิมาดาวยิงบราซิเลียนวัย 36 ให้อยู่ล่าตะข่ายในถิ่นสิงห์สเตเดียมต่อไปอีก 2 ปี กวางสงมหาภัยสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดทีมแชมป์ช้างเอฟเอคัพและทีมอันดับ 4 ของศึกไทยลีกฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งได้ปล่อยนักเตะพักหลังจากปิดซีซั่นก่อนจะมีการเรียกกลับมาเพื่อเข้าแคมป์เตรียมความพร้อมในการลงเล่นศึก AFC Champions League 2021 รอบเพย์ออฟที่จะพบกับแดกู FC ทีมดังแห่งศึกเคลีกเกาหลีใต้ซึ่งคาดว่าจะมีการเตะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากแหล่งข่าวใกล้ชิดบิลโรซิมาบอกว่าสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงต่อสัญญากับเจ้าตัวดาวยิงบราซิเลียนวัย 36 ปีออกไปอีก 2 ปีเป็นที่เรียบร้อย ส่งผลให้เขาจะอยู่ช่วยกวางสงมหาภัยไปจนถึงปี 2023 สำหรับบิลโรซิมาย้ายจากราชบุรีมิตรผล FC มาร่วมทัพสิงห์เชียงรายตั้งแต่ปี 2018 พาทีมคว้าแชมป์ไทยลีก 1 สมัย เอฟเอคัพ 2 สมัย ลีกคัพ 1 สมัย และไทยแลนด์แชมเปี้ยนส์คัพอีก 2 สมัย ส่วนในประเด็นการเสริมทัพยังไม่มีรายงานว่าบอร์ดบริหารของสิงห์เชียงรายว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือหาผู้เล่นเข้ามาเสริมในฤดูกาลหน้าแต่อย่างใด โดยมุ่งเป้าเพื่อทำผลงานในศึก AFC Champions League 2021 รอบเพย์ออฟเสียก่อน แรบบิดบีจีปทุมยูไนเต็ดประกาศคว้าฉัตรมงคลทองคีรีกองกลางวัย 23 จากการท่าเรือเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการและเป็นนักเตะใหม่รายที่ 6 ที่ย้ายมาร่วมทัพเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับศึก AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มที่จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนรวมถึงศึกไทยลีกที่จะเริ่มในฤดูกาล 2021-2022 ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้